โอเคครับตอนนี้กุ้งออกจากสวรรณเขตนะคะ เพราะว่าจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปข้ามฝั่งไทยกับไปทางนคร แต่ว่าอันนี้เราขอแยกตัวออกมา เพราะว่าอยากสำรวจเส้นทางใหม่ แต่ตอนนี้เรามาทางไหน
เซโน
มาทางเซโนเราเข้าท่าแขก เดี๋ยวขอแวะกินไก่ย่างเซโนก่อน เขาเป็นแหล่งขึ้นชื่อ จะเหมือนไก่ย่างพังโคนบ้านเราไหม เดี๋ยวเราไปดู
นี่นั่งเลย จะมาพูด
มีหลายร้านนะครับ มันเหมือนไก่ย่างพังโคนบ้านเราอะนะแต่ร้านเนี้ยร้านนู้นดูแบบ น่าจะอร่อยว่ะ ปิ้งไก่แม่ใหญ่แต่เส้นเนี้ยมีปตทนะคะ มีเซเว่นด้วย
นี่ด้วย
รถมีหากัน
ปลาอะไรอ่ะพี่ไก่ปลารส
เอาตัวใหญ่
เอาตัวเล็กก็ได้มั้งคะคุณว่า
ใหญ่กว่าอันนี้ลาแสนหา
เอาตัวใหญ่ ปิ้งปลาปิ้งไก่อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันอันนี้ร้านอะไรอ่ะ ปิ้งไก่ นางนิ้วหรือเปล่า
อ๋อพวกคน
ไก่ชิมค่ะ ไก่ย่างเซโน
แล้วก็มี
มันเป็น
อร่อยเลยปลาหลุด
คือเหมือนไก่ย่างเขาสวนกวางเป็นไง
อร่อยเหมือนโอปอ
มันกินอะไรก็
อร่อยอร่อย
เป็นไงพิจารณาถึงแค่
นัวใช้ว่านัว
ข้าวเหนียวไก่ไก่แตก
ได้อยู่
ไส้อั่ว
ไปหากินพิซซ่าอยู่ของเรามันต้องทางนี้ ถึงจะถูกทาง
อ่ะกุ้งอยากไปอ่ะ
เราเอาไปเอาคอนเทนต์เฉยๆก็กินคนละชิ้นไง
ไม่แต่มันต้องไป ว่าไปหวัง
กินจนไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียว
ส้มตำ อย่างอลังการอ่ะจานมาเลย
กลิ่นมา น่าจะได้
อะไร นัว
น่าจะ
อืม
ตำเราอ่ะ ไม่ได้กินแบบนี้นาน
ส้มตำ อืม ดีเลย
อืม
เดี๋ยวชิมเลย
เดี๋ยวหลังจากนี้กุ้งพาเดินดูร้านไก่ย่างกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ที่กุ้งเดินมานี่นะคะคือเป็นโซน ขายไก่ย่างทั้งหมดเลย เส้นนี้ยาวมากบอกเลย ขายเหมือนบ้านเราเลยค่ะตรงเส้นนี้คือแบบเป็นเส้นบขส.เก่านะคะคือร้านไก่ย่าง คือมีทุกร้านอะคือเป็นแผงลอยขายไก่ย่างที่แบบโอ้โหยาวมากอะมีประมาณเกือบ20กว่าร้านค้า ที่ปิ้งไก่ขายอะค่ะคือถ้าใครผ่าน สะหวันนะเขตที่จะไปทางท่าแขกเนาะกุ้งแนะนำเลยค่ะว่า ต้องมากินไก่ย่างเซโน บอกเลยคือดีมาก ดูสิ เนี่ยเขาขายกันอย่างนี้เลยอะ คือดีมากแบบโอ้โห ยาวกันเลยทีเดียว ต้องแวะนะคะถือว่าเป็น signature อีกที่หนึ่งที่ชอบมากไก่ย่างเซโน ต้องมา
บนถนนมีทางให้เราได้เดินได้เพลินอีกหลากหลายมีซ้ายมีขวามีก้าวมีถอยมีล้มมีลุกมีมากมาย มีดวงใจฉันรู้ว่าเธอมีไฟและมีฝัน ออกถนนผจญกับแดดกับฟ้ากับลมกับไอร้อนรับรู้ว่าการได้มีชีวิตมันดังสวรรค์ให้พร อย่ามัวนอนวางพรข้างหมอนตัวเอง